สวัสดีครับ ผมนายรัชชานนท์ ขาวสอาดนะครับ วันนี้จะมา นำเสนอเรื่องของโปรแกรม Arduino ที่ใช้ในการ Export เข้ามาใน Proteus นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมอะไรก็ไม่รู้นะครับ ที่อาจารย์เขาสั่งมา เขาไม่ได้บอกนะครับว่าโปรแกรมไว้ใช้ทำอะไร อันนี้คือ จะใส่โค้ดอันแรกนะครับ ที่เขาให้เขียน กดรันนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ทั้งที่บอร์ดแล้วก็ที่ในบอร์ดจำลองใน Proteus ลองโค้ดที่2นะครับ กดรันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ทั้งคู่เลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ขอบคุณครับ